หลุดจองมาอีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะรถ SUV ห้า ที่นั่งนะคะผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ ได้เป็นตัวเริ่มต้นมาให้ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบาะหนังสีดำสวยๆ มาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ใครที่มองหา SUV ห้า ที่นั่งราคาถูกๆ คันนี้ห้ามพลาด สนใจคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์ สี่สิบหก สำนักงานใหญ่สาขาที่ สาม ของเราศูนย์รวมรถมือสองย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านสุวินทวงศ์นี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะ มีรถ SUV ห้า ที่นั่งนะคะเพิ่งหลุดจองคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยสีขาวสวยๆเลยนะคะ ราคาถือว่าถูกมากๆนะคะ ออปชันของเขานี่คือจัดเต็มให้แน่นอนใครที่มองหา SUV ราคาถูกคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ได้เป็น Honda HR-V หนึ่งจุดแปด S นะคะ ปี สองพันสิบห้า จบปลายปี สองพันสิบหก นะคะ สีขาวสวยๆเลยนะคะ กับราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ นะคะ ดอกเบี้ยตัวนี้นะคะขึ้นอยู่กับปีรถเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน ต้นๆ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขากระจังหน้าจะได้เป็นสีดำตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆเลย โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของทางศูนย์ Honda นะคะ ไฟหน้า multi reflector นะคะสำหรับกระจังหน้าด้านล่างจะได้เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้ปรับสภาพทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เขาเพิ่งหลุดจองมาเลยพิงมาอัปเดตให้กับพี่ๆได้ดูเลย ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้างคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานยางปี สองพันยี่สิบสี่ แม็กขอบ สิบเจ็ด แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้มือจับจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ภายในระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้ามีมาให้มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมสวยๆเลยนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีช่องใส่แก้วน้ำคนน้ำมีมาให้ครบเลยนะคะลำโพงด้านข้างมาให้อีกด้วย พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ใส่เครื่องเล่น ซี ดี หน้าจอ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทาตัดด้วยเบาะผ้านะคะสำหรับคันนี้นะภายในกว้างขวางน่าใช้งาน พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีดำสวยๆมาให้แบบนี้เลยสำหรับคันนี้นะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ โครงสร้างตัวรถของเขาก็ เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้ติดต่อหาพิงได้เลยตามเบอร์ที่พิงปักหมุดไว้ให้สิบเบอร์เท่านั้นลูกค้าได้เป็นเจ้าของคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ เลขไมล์กันเลยนะคะเหยียบเบรกกดปุ่มพุชสตาร์ทได้เลยค่ะ หน้าจอสวยๆขึ้นมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นกิโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ หน้าจอทัชสกรีนมาให้พร้อมเลยนะคะ ใส่เครื่องเล่นซีดี แอร์ตัวนี้ได้เป็นแอร์ออโต้มาให้ปุ่มพุชสตาร์ทอยู่ตรงด้านข้าง มาพร้อมกับเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย นะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลัง ตัวนี้มีกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้านะ เดี๋ยวพิงเช็คให้สำหรับวันนี้นะ แล้วก็ยังไม่พอตัวนี้นะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานมีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์ตามเบอร์ที่พิงปักหมุดไว้ให้กับราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ในส่วนของผู้โดยสารสามารถพับเบาะเรียบลงได้นะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มๆให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานลำโพงด้านข้าง ทุกอย่างมีมาให้ครบเลย กระจกแท้เดิมจากโรงงานยางเดิมไม่เสื่อมสภาพตัวล็อกเด็ก มีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของยางด้านหลัง ยางปี สองพันยี่สิบสี่ แม็กขอบ สิบเจ็ด แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ เป็นแม็กของทางศูนย์ Honda โดยตรงกันเลยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ ระบบเซ็นเซอร์อีก สอง จุดอยู่ตรงด้านหลัง มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างไฟเบรกดวงที่ สาม ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้กระจกไล่ฝ้ามีมาให้พร้อมเลย สำหรับคันนี้นะ ถาดรองมีมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ เป็นของทางศูนย์ HR-V โดยตรงนะคะ ไฟส่องสินค้าด้านข้าง ติดตามปกติ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพเลยพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ เป็นรถครอบครัวที่ราคาถือว่าถูกมากๆนะคะ แค่ สามแสน กว่าบาทลูกค้าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาก่อนเลย ติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยสีดำมาพร้อมกับคิ้วกันสาดให้กับคุณลูกค้า ระบบเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้อีก สี่ จุดกันเลยนะ ในส่วนของยางด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ยางปี สองพัน ยี่สิบสี่ แม็กขอบ สิบเจ็ด แม็กแท้เดิมจากโรงงานได้เป็นแม็กรมดำสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ของตัว HR-V นะคะ ตั้งแต่รุ่นเก่าจนถึงรุ่นปัจจุบันมือจับจะได้เป็นสีดำแบบนี้ มาให้พื้นที่กว้างขวาง น่าใช้งานลำโพงด้านข้างกระจกแท้เดิมจากโรงงาน เขามีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ คุณลูกค้าอยากให้ลองเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่เพชรยนต์นะคะสุวินทวงศ์สี่สิบหก นะ แผ่นเพจเช็คได้เลยจากเลขตัวเครื่องเลขตัวถังให้กับคุณลูกค้าเลย นะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสำหรับคันนี้นะ ลูกค้ากระจกแท้เดิมจากโรงงานทั้งสี่บานระบบออโต้มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย ใครที่มองหา SUV ห้า ที่นั่งตัวเริ่มต้นแล้วก็ได้ออปชันที่ที่ถือว่าเยอะมากๆ พี่แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ได้เป็น Honda HR-V นะคะ หนึ่งจุดแปด S นะคะ ปี สองพันสิบห้า จบปลายปี สองพันสิบหก นะคะ กับราคาที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆ ขอรายได้อยู่ประมาณ หมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตสีเดียวกับตัวรถและเม็ดอาร์ตต่างๆ แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยนะคะ เรามีรับประกันแบตเตอรี่ถึง สาม เดือนกันเลยทีเดียว ชุดไฟหน้าของแท้ คันเดิมตรงแท้จากโรงงานรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ หม้อน้ำ นะ เรามีฝาปิดให้เป็นฝาปิดในส่วนของตัว ที่ปัดน้ำฝน ชุดไฟหน้าของแท้คันนี้เป็นเครื่องพันแปดภายในห้องเครื่องปรับสภาพทุกอย่างหมดแล้วนะคะ คุณลูกค้าจุดแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานรอยเม็ดอาร์ตตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรงนะคะ สติกเกอร์มอกแผ่นกันร้อน รถของเราคือรับประกันแน่นอน ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีกอไม้มีเล่มทุกคันนะคะ มีวารันตีหลังการขายให้ สามสิบวันมีการตรวจรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการให้อีกด้วยก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปนะคะ จะมีการเช็คในส่วนของแอร์ไฟแบตเตอรี่ของเหลวน้ำมันเครื่องให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ ราคาถูกๆนะคะผ่อนถูกๆพิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด S ปี สองพันสิบห้า จบปลายปี สองพันสิบหก กับราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเอง ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันไปเลย ได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ ใครที่อยากได้ SUV นะคะ วันนี้นะคะ พิงมาอัปเดตรีวิวให้กับพี่ๆได้ดูแล้วนะคะ คันนี้นะบอกเลยว่าเพิ่งหลุดจองมาเลย แล้วก็ อัปเดตให้ดูเลยนะ และที่สำคัญราคาถือว่าถูกมากๆนะคะ ราคาถือว่าถูกมากๆแน่นอนนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อหาพิงได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม ลูกค้าที่โทรหาพิงก่อนจะได้รถคันนี้เป็นเจ้าของแน่นอน พิงดูแลให้นะคะ จับไฟแนนซ์หรือซื้อสดนะคะ ออกได้ทุกอาชีพพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจธุรกิจส่วนตัวกิจการส่วนตัวออกได้นะคะ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนตรวจสอบได้แค่นั้นเองนะคะ มีเครดิตนะคะ ฟรีดาวน์ไม่มีเครดิตโทรสอบถามกันได้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ